ว้าว ไปเลยเลย น้องก็อยู่นี่ โอเค ไป สองห้องเนี้ย
สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกะพี่แอมนะครับ
ใช่แล้วครับ
แต่วันนี้ไม่มี
พี่แอม
พี่แอมไปไหนหนู
ไปโรงเรียน
โอเคพอดีพี่แอมเขาติดภารกิจนะครับไปแข่ง
อ่า
สารานุกรมไทยนะครับ
ใช่แล้วครับ
วันเสาร์ วันนี้เจอกับน้องโก๊ะแล้วก็
ว้าว
โอเควันนี้เราจะมาวิ่งว่าว
สองห้อง
อ่าว่าวแม่ลูกอ่ะไหนแม่ อยู่อยู่บนนี้หรือเปล่านี่
อ่าใช่ใช่อันนี้แม่ นี่
อ่าเดี๋ยวเราเอาว่าวลงกันก่อนครับเพื่อนๆครับ
ใช่แล้วครับ
นี่ไงครับเพื่อนๆว่าวแม่ลูกไหนว่าวแม่
นี่
<laughs> ไหนว่าวลูก
นี
อ่าคนละขนาดกันเลยนะครับ
่ ใช่แล้วครับ
แต่ว่าสีเดียวกันนะครับ
ใช่แล้วครับ
เราจะวิ่งตัวไหนก่อนดีน้องโกะ
วิ่งตัวนี้ครับ
วิ่งตัวใหญ่ก่อนเนาะ
ครับ
โอเคน้องโกะไปใส่ถุงมือก่อนครับ
โอเคครับ เอา
พอใส่ถุงมือปุ๊บเป็น
เป็นคือโก
เป็นนี่ไงโกไปเป็นไปเป็นมือ <laughs> ไปเป็นมือโก เอ้ยเหมือนด้วยเสื้อก็เหมือนจริงๆแล้วมันเป็นเสื้ออะไรนาย
เสือปุ๋ย
เป็นเสื้อปุ๋ยโอ้โห
ใช่
กลายเป็นมือโกเลยครับเสื้อปุ๋ยนะ โอ้ <laughs> ระวังคัน ทางขวาทางขวา safety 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 safe ขวา safe ขวา โอ้โห คืออยู่ไหนคือคือ คืออยู่คือมือโกจริงๆนั่นแหละ ตัวนี้เป็นสองห้องสองระบบนะครับเพื่อนๆไม่ต้องใส่หางก็ได้ น้องโก้บอกว่าขอวิ่งแบบ ไม่มีหางก่อน
ใช่เพราะว่า ถ้าใส่หางแล้ววิ่งสองคนไม่น่ารอด
ทำไมอ่ะ
ว่าเดี๋ยวหางก็พันกันนี่ต้องมา
วิ่งได้
ขยับ
เดี๋ยวพ่อปล่อยให้น้องโก้วิ่ง ตอนนี้น้องโก้ก็ใส่ถุงมือ safety พร้อมที่จะเย่กับว่าวเลยนะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปส่งว่าวกัน ไปแล้วเพื่อนๆเจอลมไหมน่าจะเจอแล้ว จังหวะนี้ติดลมแล้วครับ เดี๋ยววิ่งไปช่วยน้องโก้ก่อนเผื่อ ลมแรง <laughs> ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ เป็นไงหนูตึงไหม ติดลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ว้าว โคตรง่ายมันเนี่ย
เป็นไงขึ้นอย่างดีเลยน้องนายเนาะ
ครับ เว้ยครั้งเดียวได้เลยอ่ะ
เมื่อกี้น้องโก้วิ่งไม่ทัน พอดีลมมาช่วยใช่ไหมนาย
ครับ
โอ้ยขึ้นอย่างดีเลยครับเพื่อนๆครับ เฮ้ย ยังไงยังไงลม อ่ะเดี๋ยวพ่อไปเชือกให้
โอเคครับ
โอ้โหธนูดังดีจัด
เห็นไหมเพื่อนๆ ว้าว
อุ้ยลมมันกันโชกน้องโก้ลงมาใส่หางดีไหม
ดีครับ
จะได้เห็นหางให้สวย
โอเค ไปตอนนี้น้องโก้ก็จะสาว่าวลงนะครับ
น้องโก้สาวเลย
ครับ
อ่ะมาดูฝีมือสาวว่าว น้องโก้อยากโชว์สเต็ปสาวว่าว
ตอนนี้เราก็จะมาใส่หางกันนะครับ หางยาวมากเลย
ยาวสามสิบเมตรครับน้องโก้ครับ
โอ้ยสามสิบเมตร
ข้างละสามสิบเมตร
เป็นหกสิบเมตร ถ้ารวมกันใช่ไหมพ่อ
อ่ะเพื่อนๆดูปลายหางอยู่นี่ครับ นู่นว่าวอยู่นู่น ว้ายหางยังยาว วิ่งกันเลย เสียงน้องโก้ตะโกนบอกลมมาแล้วพ่อ เออเสียงน้องโก้บอกลมมา เดี๋ยวนะเพื่อนๆนะ ขอตั้งแป๊บนึงเอาน้องโก้วิ่งเลยเหรอ พ่อยังตั้งไม่ <laughs> ได้ที่เลย โอ้ยไม่ถึงลมแล้วอย่างนี้น้องโก้ โอ้ยลมมาช่วยชีวิตช่วยหรือเปล่าโอ้ยหางยังไม่พ้นพื้นเลย พ้นแล้วครับ ถึงลมไหม เฮ้ยหางยาว สวย แต่ว่าจะถึงลมไหม มีลมไหมทำไมคอหักบึ้บบับบึ้บบับแบบนั้น น้องโก้สาวช่วยหน่อย สาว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 รอลมสาวสาวไวไวสาวไวไวสาวไวไว สาวอีกสาวอีกสาวสาว ไม่รอดแล้วครับเพื่อนๆครับ ค้างต้นไม้อีก โอ้ลมมาแล้วเอาไหมเอาไหม เอ้า ถึงลมไหมเพื่อนๆมันไม่ถึงเลยอะ เหมือนจะไม่ถึง ไม่ถึง พอลูกไม่เป็นไร เอาใหม่ได้ โหยดูสมดุลว่าวยังดี ไป วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งอย่าหยุดวิ่ง เป็นไงลูกเชือกตึงมือไหม ลมแรงไหม
แรงแรง
เบาเบาเบา อย่าปล่อยแรงเดี๋ยวเบาหัวเข้ามา
แหวอย่างฉัน
โอ้โห ดูหาง เป็นไงน้องโกะ กว่าจะขึ้น ดู
น้องโกชอบหยุด ไม่รู้เป็นอะไร
พอมาตึงมือยุดเลยนี่ครับ
ครับหนูนึกหนูนึกว่าว่าวมันจะเชือกมันจะหลุด
อ่ะเดี๋ยวพ่อปล่อยเชือกให้หนูหนูส่องว่าวไปเด้อ
ครับ
หางยาวไหมถามเพื่อนๆหน่อย
เพื่อนๆว่าวน้องโกหางยาวไหม ดูสิ โอ้โหตูดูธนูอย่างยานเลยตูดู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 ดู
ยังไม่เจอลม
อันนี้หางเราทำเองใช่ไหมพ่อ
ครับเป็นหางริบบิ้นผ้าครับ
ใช่ นี่ธงชาติ
เดี๋ยวเราจะผูกธงชาติไปกับเชือกเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าหายางให้พ่อหน่อยปะ ปล่อยธงขึ้นสู่ อากาศกันเพื่อนๆ ไปแล้ว เบาๆนะ อย่าปล่อยเร็วลูกเดี๋ยวเชือกจะบาดมือ
อุ้ย โอ้โห
เป็นไงอุ้ยอุ้ย
ลมดันเลยอ่ะ
จังหวะลงมาพอดี
ใช่ครับ
เห็นไหมเพื่อนๆ ซูมขึ้นไป โอ้โอในกล้องไม่เห็นเลยเพื่อนๆในจอเพื่อนๆจะเห็นไหมครับ ทั้งว่าวทั้งธงอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ ตอนนี้เราปล่อยไปอย่างสูงเลยนะขนาดว่าวตัวใหญ่ๆยังเห็นนิดเดียวเองนะครับเดี๋ยวไปดูตามเชือกเดี๋ยวให้เชือกเป็นไกด์ไลน์ นี่ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมจับไว้น้องโกะ ชันเกิน อุ้ยชันเกิน โอ้น้องโกะยังชันเลยครับ
โอ้ยแข่งชันแข่งชัน
อุ้ยมันมันมันเลยหัวไปแล้วครับ เลยหัวไปแล้วครับ เฮ้ยมันเลยหัวไปแล้วโอ้โห เฮ้ยอันตรายนะเนี่ยน้องโกะ
ได้แล้วครับ
เฮ้ยโคตรอันตราย โอเคเพื่อนๆแดดเริ่มร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวน้องโก้จะสาวว่าวลงก่อนนะครับ
เอาแบบ นะครับ
น้องโก้ครับเดินเสาอย่าอยู่กับที่ครับเดี๋ยวเชือกมันจะพันกันครับ ลมมันไม่ค่อยเสมอนะครับเพื่อนๆบางทีมันก็ทำให้เราใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะครับ
นะครับ
พอดีเราวิ่งอยู่ในเขตชุมชนด้วยนะครับเพื่อนๆถ้ามันตกนี่ก็ อาจจะไม่ดีนะเพื่อนๆเผื่อไปตกใส่บ้านใครหรือว่าไปขวางถนนนี่อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ
นะครับ
อ่ามาธงชาติ ลมพอปลดธงชาติก่อนไหมลูก อ่ะดึงไว้ก่อนเด้อธงชาติเราจะต้อง
เฮ้ยเครื่องบิน
เครื่องบินบินผ่านเบ้าพอดีเพื่อนๆ ธงชาติเราจะ ปลดก่อนนะครับอ่าน้องโก้สาวไว้สาวไว้น้องโก้สาวสาวสาวไว้ไว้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  โอเค ตอนนี้ว่าวก็อยู่ในรัศมีอ่าสนามแล้วนะครับเพื่อนๆหายห่วงได้ปล่อยได้ปล่อยน้องโก้สาวให้ลงสนามได้ มาแล้วลงมาใกล้แล้วครับ จังหวะเจอลมครับ อือหือธนู โอ้ไม่ต้องวิ่งแล้วลูกปล่อยเลย จะเอาให้ถึงมือเลยเนี่ย ฮะ จะถึงมือแล้วจะถึงยอดไม้ลูก เอาให้แน่ครับปล่อยเลย เออล่วงแล้วครับ ยังไม่ยอมอีกยอมเถอะ ยอมเถอะ
เอาซะเหนื่อยเลย
เอาตัวน้อยขึ้นไหม เอาขึ้นอยู่เนี่ยโอ้ว่าจะเหนื่อยเลยเว้ย ว้าวขนาดกำลังน่ารักเลยนะครับน้องโก้ครับนี่ แต่ว่ามันกินลมเยอะพอสมควรนะนาย
ครับ
ลมเท่านี้มันจะขึ้นไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับแต่ปีกมันแข็งมาก
ใช่ปีกมันก็แข็งหน่อยนึงอะ นี่ขนาดพ่อเหลาแบบเว้ยระวังลูกเหลาแบบเล็กมากเลยนะเนี่ย
ครับ
เล็กกว่าไม้จิ้มฟันอีกนะเนี่ย ไม้ยังแข็งเลย
ใช่ครับ
โอเคแต่น้องโก้วิ่งเนาะ
โอเคครับ
เอาดิไป
อ้าว
พอแล้วไม่ต้องออกเซนแค่นี้แหละ เจอไหม เจอลมไหมลูก เสียงธนูลุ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  ถ้ามันเจอลมมันก็จะลุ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  เนี่ยมีลมปล่อยสิถ้ามีลมก็ไปเลย นึกไง คอพับแล้ว แฟนมึงคอพับ พับพับพับเดินหน้าไปลูก เอาปล่อยเลยไม่เป็นไรลูก ปล่อยเลยครับเรียบร้อยครับโอเคนะครับเพื่อนๆรู้กัน ว้าว คามิกาเซ่ครับ
คามิคาเซ่
เครื่องบินคามิกาเซ่
คามิคาเซ่
ลงแล้วครับ
คามิคาเซ่
นี่ดูศูนย์มันก็ดีนะนี่ตัวนี้ ว้าว ลองถอดหางวิ่งดูไหม <laughs> น่าจะหัวปักเลยเนาะ
ครับ
ไปเก็บกัน เป็นไงครับน้องโก้วิ่งว่าวว่าวลงด้วยตัวเองครับ
สนุกมากเลยครับ
พ่อก็ไม่คิดว่าน้องโก้จะวิ่งเองเอาลงเองได้นะครับเพราะว่าว่าวมันตัวใหญ่อยู่นะเมตรแปดสิบขนาดพ่อดึงยังตึงมือเลยครับ
ธนู <laughs>
ปีนี้น้องโก้ก็มีประสบการณ์นะครับเพราะว่าเราก็เล่นกันทุกปีนะครับ
นี่ เสร็จแล้วครับ
ปีนี้เราก็จะยังเล่นว่าวอยู่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ
เสร็จแล้วครับ
ก็จะพยายามหาเวลาไป หาที่เล่นว่าวกันเนาะอาจจะมีนอนค้างคืนบ้างอะไรบ้างเนาะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก้กับพี่แอมเอาน้องโก้กับพ่อก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ
เสร็จแล้วครับ
ไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
บุยบุยยิงปิ้ง
ไป เก็บของ